มัน
อู้แม่สวายเผือก
คนนะ มันใหญ่กว่าบ้านเรานะ
แม่สวายเผือกก็มีนะนั่นไงสวายเผือก
ก็นั่นแหละเห็นอยู่ มันใหญ่กว่าบ้านเราเปล่า
ใหญ่กว่าบ้านเราอีก
มีรูรอดหรือเปล่าลูกระวังนะ ตอนนั้นเรามาเขาขุดคลองยังไม่เสร็จนะ ใช่ไหม เขาขุดคลองอยู่นะยังไม่เสร็จ อะไรคะ
มา
จ้าจ้าเออจ้าจ้าอ่ะปลาจ้ะ
มา ป่า
ปลาค่ะ โอ้ปลาดูดิ ปลาเยอะมาก
แม่ ปลาหมอคางดำ
ปลานิลก็มีนะ ปลานิลปลาหมอคางดำไม่มีหรอก ค่ะคุณเนาะปลาตะเพียนไหม
แม่ปลาตะเพียนน้อยก็ยังมี
อ่านกินปลาตะเพียนในวัดบาปอยู่บ่
มา
เอาไปข่อยจักโตเนาะเฮา ไหน
แม่
หลายค่ะ
ไม่ต้องเอาปลาตะเพียนดีกว่าเอาปลาสวายดีกว่า
ปลาสวายไม่กินแม่ไม่กินปลาสวายไปกินทำไมล่ะ
ก็หนูกิน
เออปลา
พ่อทำกระเป๋า
อุ้ยพุ่นนะปลานี้มีแต่ตัวใหญ่ปลาไปเผาโตเนาะ อ่านกินปลาในวัดเสยได้เดี๋ยวนี้ มันไหนมีตัวใหญ่ปลานี้พุ่นนะอุ้ยขาวจุนพูนอยู่พ่อแม่พี่น้อง เอาไปหาตาไป
แม่เป็นวันอื่นนั่งในป่าไปอยากไปดูผีเปรตแล้ว
เอาน้องไงก็เป็ดไปดูสิหนูเป็ดอะ
ไป
ไปดูเป็ด ไปทำบุญในโบสถ์ได้เปล่า ไปไหว้พระในโบสถ์ก่อนไหม นู่นน่ะเรียบจอมระวังนะจอม แล้วจะปล่อยทิ้งไว้นี่เลยเห็นไหมเอาอยู่กับเป็ดไปเลยบอกไม่ฟังพ่อแม่เถียงดีนัก เป็ดว่า ดูนั่น ชาวน้อยจ๋ากระตักเอ้ย หนูพนางอ่ะเอ้ยพนะ จ้า เป็ด กลัวไหมเนี่ย เอ้ยพุ่นนะ ไม่จะพุ่นนะ
ไม่เปลี่ยนเนี่ยไม่เป็นวันนู้นป่ะ จะว่าอะไร
นี่คือเลื่อนเขาทำเป็นระบบอัตโนมัติไงแม่ มันมีกระทะทองแดงด้วยตอม
ไปดูตรงนู้นกันไปดูตรงนู้น
ต้องกระทะทองแดงหน่อย กระทะทองแดงหน่อยลูก
ไปดูตรงนู้น
จะลงกระทะทองแดงหรือไง
อยากลงอ่ะ พ่อไปดูตรงนู้นกัน
ขึ้นไปดิ
ให้เขาลงมาให้ลงมาก่อน
ยังไงเอากลางลูก
นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเศษผ้า
ผ้าเต่า
ทำร้ายสัตว์
เป็นยังไงหัวเป็นอะไรเป็นโคน
4 ข้อ 1
นรกขุมที่สี่นรกขุมที่หนึ่ง ตาย นรกขุมที่หนึ่งว่าสัน
โก้อ่านกันแบบนรกขุมที่หนึ่ง เนี่ยห้ามฆ่าสัตว์ ถ้าฆ่าสัตว์เมื่อไหร่ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นฆ่าตัว
ลงกระทะทองแดงก็มี